สวัสดีเจ้า มามีจิ๊บ Kita Story นะเจ้า ต๋อนนี้อยู่ในปั๊ม ปตท. สาขาลี้ ก่ำลังจะไปตี้ร้านข้าวมันไก่สามเซียนหน้านี่นะเจ้า หันว่าเปิ้นออกเมนูใหม่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกั๋นเจ้าว่าเปิ้นออกเมนูอะหยัง ไปเจ้า สวัสดีค่ะ ไหนเมนูใหม่อะหยังก่อค่ะ ไก่เขย่า เดี๋ยววันนี้มาจิมเมนูไก่เขย่ากั๋นนะเจ้า มาแล้วเจ้า ข้าวไก่เขย่านะเจ้า ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาข้าวมันแบบนี้ หรือว่าจะเอาข้าวขาวนะเจ้า ไก่เขย่าจะมีห้ารสนะเจ้า มี Hot and Spicy บาร์บีคิว วิงแซ่บ รสชีส ปาปริก้า อันนี้จะเป๋นไก่เขย่ารสชีสนะเจ้า กิ๋นกับข้าวมันเนาะ ข้าวมันสูตรของตางร้าน เค็มๆ นัวๆ หอมชีส บ่เผ็ดนะเจ้า อันนี้ละอ่อนกิ๋นได้ ส่วนอันนี้จะเป๋นวิงแซ่บนะเจ้า สั่งมากิ๋นกู้กับเป๋นข้าวขาวนะเจ้า วิงแซ่บก็จะมีรสจัดจ้านขึ้นมาหน่อยนะเจ้า มีความเผ็ดนิดๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นะเจ้า ส่วนจานนี้จะเป๋นข้าวยำไก่เขย่าเหมือนกั๋นนะเจ้า ข้าวยำตี้นี่เป๋นลำอยู่แล้วเนาะ รสชาติครบรสจัดจ้านนะเจ้า เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบรส มาตี้ร้านข้าวมันไก่สามเซียนขาดบ่ได้ก็ต้องอันนี้เลยเจ้า ข้าวมันไก่ นี่สั่งมากู้เลย ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ต้มนะเจ้า ราดน้ำจิ้มไปนี่นะเจ้า น้ำจิ้มก็ลำขนาด จะมีน้ำซุปหื้อกิ๋นล้างปากตวยนะเจ้า รู้สึกว่ามันเผ็ดไป กิ๋นน้ำซุป มีรสชาติหวานหอมกลมกล่อมนะเจ้า ล้างปากหน่อยเนาะนี่ มีฟักหื้อตวยชิ้นใหญ่ๆ เลย หวานหอมกลมกล่อมเจ้าน้ำซุป ใผยังบ่ฮู้จะกิ๋นหยังเตื้อในมื้อกลางวันนี้นะเจ้า เชิญตี้ร้านข้าวมันไก่สามเซียนในปั๊ม ปตท. สาขาลี้ได้นะเจ้า มาจิมเมนูใหม่เปิ้นเนาะ ข้าวไก่เขย่านะเจ้า ข้าวมันไก่ลำๆ ต้องข้าวมันไก่สามเซียนเลยเจ้า แล้วเจอกั๋นใหม่คลิปถัดไปนะเจ้า